ฮัลโหลสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ DIS นะครับโอเคก็วันนี้นะผมก็จะบ่นถึงเรลกันTตอนที่15นะครับก็เป็นตอนที่บอกเลยว่า กูน้ำตาไหลนะฮะในช่วงท้ายของ anime โอเคครับก็ผมก็จะบ่นถึงความรู้สึกนะครับหลังดูนะครับว่ามันเป็นความรู้สึกอะไรยังไงนะครับเนื้อหาต่อไปนี้นะครับมี spoil แน่นอนนะถ้าคุณยังไม่ดูนะครับก็ไปดูมาเถอะนะครับถ้าพูดถึงตอนนี้นะครับก็จะเป็นตอนที่บอกเลยว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะก็จะเป็นตอนที่ไม่ดำเนินเนื้อเรื่องนะครับต่อจากตอนที่แล้วนะครับก็ฉากแอคชั่นแบบบูมไปแล้วนะฮะเราก็จะมาเป็นแบบเรียบง่ายนะก็จะเป็นตอนที่ ได้เห็นความน่ารักของตัวละครนะที่มาจัดงานเลี้ยงที่ชิริคุโรโกะนะครับเลิกใช้รถเข็นแล้วนะก็คือเป็นปกตินะครับก็ได้เดินเป็นปกติแล้วนะครับไม่ต้องใช้รถเข็นเสียงเค้งนั่นนะฮะขว้างทิ้งเรียบร้อยนะก็ประมาณนั้นแหละฮะแล้วก็จะมีฉากกินเค้กน่ารักน่ารักนะครับของ misaka นะฮะแล้วก็ทุกๆคนนะที่อยู่ในงานเลี้ยงนั้นนะครับก็ดูก็สดชื่นนะครับหวานใจนะสดชื่นนะครับสดชื่นจริงๆเลยนะครับโอเคครับก็ มาพูดถึงอีกฝั่งหนึ่งครับก็จะเป็นฝั่งของทางมิโทริแล้วก็มิซากินะครับก็ ถ้าเปิดมาช่วงแรกของตอนนะครับก็จะเป็นการแบบเล่าเนื้อเรื่องว่ามิโทริเนี่ยมาจากไหนนะครับอะไรยังไงนะครับ อย่างน้อยๆนะครับถ้าเราได้ดูนะครับก็เราได้เข้าใจว่ามิโทริเนี่ยเป็นคนที่รักดอรี่มากนะครับเป็นคนที่รักดอรี่มากเลยนะครับก็คือแบบห่วงเพื่อนนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับก็จับพลัดจับผลูนะก็ได้มาเป็นกีกีของเคียระเคนซีนะครับก็ประมาณนั้นแหละฮะมันก็ไม่มีอะไรนะแล้วก็ในช่วงท้ายของตอนนะจะเป็นสิ่งที่ทำให้ผมน้ำตาไหลเลยนะครับก็เป็นซีนที่ดีนะครับที่ได้เห็นเพื่อนนะครับได้มาเจอกันนะครับก็ซึ้งเลยละทีเดียวนะครับผมถือว่าซึ้งมากนะครับซีนนั้นแล้วก็มีแบบฉากซึนๆนิดหน่อยนะครับของมิซากิจังนะฮะมันก็ไม่ได้ซึนหรอกแต่แค่แบบอยากให้ มิโทริแล้วก็ดอรี่นะครับได้อยู่ด้วยกันนะแล้วก็ตัวเองก็เดินปลีกตัวออกมานะครับแต่ก็ดอรี่นะครับก็พุ่งเข้าไปก่อนนะครับโอ้เฮียแม่งรู้สึกดีมากนะครับเป็นตอนที่ดีจริงๆรู้สึกดีด้วยไอ้เฮียนั่นแหละครับก็ ถ้าอยากรู้ว่า feeling เป็นไงก็ไปดูเองแล้วกันครับโอเคครับแล้วก็จบกันไปนะครับสำหรับเรลกันTช่วงแรกนะครับทั้งหมด15ตอนนะก็คือช่วงของงานไดฮาเซนะครับแล้วก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รอ chapter ต่อไปนะครับก็คือ Dream Ranger นะครับก็รอ Dream Ranger ได้นะครับอีก2เดือนใช่ครับอีก2เดือนคุณฟังไม่ผิดครับก็คือ delay ด้วยพิษภัยของโคโรนาไวรัสนะครับก็ delay ไปวันที่24กรกฎาคมนะครับก็รออีกนานเลยนะครับเดือน2เดือนเลยนะครับจะได้ดูนะครับเฮ้ยครับก็ น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสุขครับ บ๊ายบายครับ